สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับก็จะนำพาท่านผู้ชมนะครับไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกจังหวัดอยุธยานะครับที่กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆก็ตามนะครับก็หลังจากที่เรา ทำคลิปนะครับ สองสามคลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีบ้างการซ่อมรถบ้างนะครับคราวนี้นะครับวันนี้ก็จะมาเอาใจ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่ติดตามเรื่องพระนะครับก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ หัวเลดนะครับ หรือว่าหัวกำไลนะครับของหลวงพ่อรวยปราสาทธิโกวัตโกนะครับแล้วก็ พระอีกรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูรายละเอียด ในแต่ละรุ่น ครับมาดู วัตถุมงคลชิ้นแรกนะครับเป็นวัตถุมงคลที่เขาเรียกกันว่าหัวเลดหรือหัวกำไลนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับต้องบอกว่า หัวเลดหรือหัวกำไล อันนี้นะครับเป็น เนื้อเงินด้วยนะครับแล้วก็ลงยาสีแดงนะครับแล้วก็ในซุ้มเนี่ยลงยาสีน้ำเงินนะครับมีลงยาที่จีวรสีส้ม นะครับอันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับจะคล้ายๆกับเลดของ ชนะจน นะครับก็หลายๆคนก็มีไว้ในครอบครองกันอยู่แล้วนะครับหรือบางคนรู้แล้วว่าอาอาจจะดูเป็นอยู่แล้วนะครับก็สามารถกดข้ามได้เลยนะครับก็ เป็นเขาสร้างขึ้นมาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าก็จะก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับก็หลายๆคนก็พอรู้กันบ้างแล้วนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองส่องกล้องให้ดูนะครับ ครับมาส่องกันที่ใบหน้าของ ท่านหลวงพ่อรวยก่อนนะครับ ทำรายละเอียดออกมาได้สวยเลยทีเดียวนะครับ ซุ้มขอบต่างๆนะครับแล้วก็มีลงยานะครับ อ่าด้านข้างซ้ายและข้างขวานะครับก็จะเป็นเรื่องของไก่นะครับเรื่องของไก่ไก่ก็จะเป็นหางสวยเลยทีเดียวนะครับพระแท้ดูง่ายครับไม่มีปัญหานะครับลงยาสีแดง นะครับด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเอาให้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูได้ชมกัน นะครับแบบนี้นะครับด้านหน้าจะคล้ายๆกับอ่าเลดอ่า ชนะจนของหลวงพ่อรวยรุ่นก่อนหน้านี้นะครับอ่ามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่านะครับ เขียนหลวงพ่อรวยปราสาทิโก รุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่ารวยรุ่งเรืองนะครับ อ่าออกที่วัดหัวคุ้งนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสองห้าหกสองนะครับเขาก็จะมียันนะครับตรงนี้เป็นยันของหลวงพ่อรวยท่านนะครับแล้วก็จะมีโค้ดแล้วก็จะมีในเรื่องของ เลขกำกับนะครับ อ่านะครับมาดู โค้ดสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโค้ดเป็นแบบนี้นะครับ ส่องลงไปแล้ว สวยงามมากนะครับ คมชัดลึกมากๆนะครับ นะครับนี่มาดู เลขนะครับว่าเลขอะไรนะครับ เลขสี่หลักนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์แล้วก็มียันตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับนี่คือหัวเลสหรือหัวกำไลนะครับรุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับบางท่านนะครับเขาก็นำไป เลี่ยมแบบนี้เพื่อจะขึ้นคอหรือบางท่านนะครับก็จะนำมาต่อนะครับต่อข้างซ้ายและต่อข้างขวาแล้วก็เอา เป็นเลสนะครับนำไปนำไป เอ่อเป็น วัตถุมงคลที่คล้ายๆเลสที่เอาไว้รัดข้อมือนะครับท่านผู้ชมนะครับทีนี้มาดู ชิ้นที่สองนะครับวัตถุมงคลชิ้นที่สองนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับชุดนี้นะครับจะเป็นพระชุดเล็กทั้งนั้นเลยทั้งหมดเลยนะครับชุดเล็กนะครับจะห้อยเป็นผู้หญิงก็ได้หรือผู้ชายก็ได้นะครับ ก็มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่า นี่อีกวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ รุ่นนี้นะครับชื่อรุ่น สร้าง มหาเจดีย์นะครับรุ่นสร้างมหาเจดีย์นะครับเป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูส่องดูท่านนะครับ อ่านะครับ ท่านก็ ถ้านั่งขัดสมาธินะครับมีพระพุทธด้านบนนะครับ นะฮะ ลงยานะครับโอ้โหดูลงยาไก่ครับเรียบเนียนสวยงามมากครับท่านผู้ชม นะครับแบบนี้เลยนะครับ ลงยาด้านขอบนอกสีแดงนะครับ หรือเขียนข้างหน้าว่าหลวงพ่อรวยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเหมาะเหมาะสำหรับผู้หญิงเลยทีเดียวนะครับห้อยก็สวยนะครับ อ่านะครับด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็เขียนด้านหลังว่าวัดตะโกจังหวัดอยุธยา สร้างมหาเจดีย์หกสองนะครับ มีโค้ดนะครับเหมือนกันมีโค้ดตรงนี้เป็นกรอบเป็นคล้ายๆรูปดาวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็มีเลขนะครับอันนี้เป็นเลขสามหลักนะครับ สี่ เก้า อันนี้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม สี่เก้า แปดนะครับสี่เก้าแปด นะครับรุ่นนี้ก็มีความสวยงามนะครับยิ่งนำมาเลี่ยมกรอบด้วยแล้วนะครับแล้วก็นำมาขึ้นคอแบบนี้ด้วยแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับชุดนี้ สวยเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ อาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกๆคนได้ติดตามชมรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะ อะไรก็ตามนะครับ ก็วันนี้ช่องพาไปมั่วต้องขอพูดคำว่า บุญรักษาสวัสดีครับ